สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่อู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์วันนี้ส่งมอบรถคันนี้นะคะ เป็นหัวเมก้าตอนเดียวเครื่อง JO8C นะคะ 210 ปั๊มสาย คันนี้ก็เป็นสีแดงนะคะ แดงมัดด้า ลูกค้าจะเอาไปใช้งานที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เจอกันได้ที่อำเภอจตุรพัฒน์นะคะคันนี้ สำหรับลูกค้าที่มองหารถดำสวยๆนะคะ มาดูตัวจริง แต่ตอนนี้ไม่มีรถเสร็จพร้อมใช้ให้ลูกค้านะคะ ลูกค้ามาเลือกดูเป็นหัวลากคัสซีแล้วสั่งสเปคเอานะคะ เพราะว่า คันที่เสร็จคือตอนนี้เราทำตาม ลูกค้าสั่งก่อนนะคะ คือใครจองก่อนก็คือขึ้นตามออเดอร์ให้ สำหรับลูกค้าที่มองหารถดำนะคะ มาดูเป็นหัวลากคัสซีประมาณนี้นะคะ ส่วนมากจะเป็นหัวลากคัสซี แล้วก็มาเลือกดูเอาแล้วก็สั่งสเปค สั่งสีสั่งลาย สั่งสไตล์แต่งได้ที่อู่นะคะ คันนี้เป็นหัวเมก้าตอนเดียวนะคะ สีแดง ความยาวกระบะที่3.80 เมตรนะคะคันนี้ ลูกค้าหาฤกษ์แล้วนะคะ ได้ฤกษ์ได้ชัยแล้วนะคะ เจอกันได้ที่ร้อยเอ็ดนะคะคันนี้ สีแดง ไม่ใช่สีแดงสดสวยนะคะ แดงแบบนี้ก็สวย คันนี้ใส่เป็นเครื่องธรรมดาเนาะ210 ปั๊มสายเสียงจะออกนะคะ อันนี้เราจะแต่งเป็นท่อพัก ฮะ แล้วก็ปลายหม้อก๋วยเตี๋ยว 8 นิ้วนะคะ ออกท้าย ส่วนกระทะก็เป็นกระทะชุบนะคะ การแต่งก็ตามลูกค้าสั่งนะคะ มีกระทะชุบ ปังตอเลดมือเปิดเลดคิ้วเลด ไฟหลังคา2ชั้นนะคะ ไฟ บนหลังคามี2ชั้น แล้วก็ แก้มเลด กันชนเลดผ้าใบหน้านะคะ กระจังโลโก้มือโหนปีกปัดน้ำฝน กระจกนาซา แล้วแต่ลูกค้าจะชอบนะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งประมาณนี้ก็สวย สวยแล้วนะคะ เจอกันได้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ส่วนคลิปนี้